ด่าบ่นี่
เออ
ลากมองเอาไปกินเที่ยงเนาะ เฮ้ยดิ มันบุ่นแล้ว แม่นมันถึกแล้วหั่น
บ่มันถึกแล้วอ่ะ
ต่ำซื่อๆบ่ล่ะ โอ้ มันหยังเนาะบัด
ลอยอยู่เลย น้ำลึกตึบ น้ำมัน 2-3 เมตรพุ้นเด้ สาหน่วยเป็นสา
ข้ามแล้วบาด
ดึงไปเลยครับบัดนี้
โอ้โห เอาแล้ว
พอดี
มาเอาเลยแม่หมอ
โอ้ย มันคือถืกไวแท้นี่ มันก็
มันต้องเอากระตุก
มาเอาเลยแม่
ดึงขึ้นไปดู มันปลาหยัง
ไล่ขึ้นไปโคกคุณ
ปลานิลมาตำเครื่องป้อมใช่ไหม
นะ มันยังอยู่หั่นหมอ เอาเลย
เลย บอกเด็กน้อยหาเนี่ยมาใส่หน่อย
นี่เด้
ถืกไวขนาด ปลา
เอาเลยแม่หำ ดึงขึ้นไปเอาเลย
ไม้อันนั้นมันอยู่จังใดอยู่พุ่นนี่เนาะ
ใหญ่แน่นอนนี่ โอ้ย ตัวก็ใหญ่
ปลาหยังหมอ
ปลานิล
ปลานิล
เอา เอา เอา
เนี่ยมาใส่แค่โลบางโลตัวน้อยเลย
เออ
เอาบางโล
เอา บัดหมู่จะกิน เขาอยากกินหยัง
เอารถให้เอาถุงไว้
มอง 16 ลากมอง 16 เอาโตใหญ่พี่น้อง
ไปบ่ได้
ใส่ถุงเขาซะมันไปบ่ได้
เอาโตใหญ่
ม้วนๆ ใส่เลย
โตน้อยบ่เอา เอาโตละ 4 โล 5 โลขึ้นไปเลย
ลากไปทั้งสองข้างเลยบ่
ได้ปลาหยังก็เอาเนาะ ปลานิล
ไปซะก่อน เฮา
ปลานิลหรือปลา
เอาจ่อๆ รถ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาปลาบึกครับ เอาปลาบึกโตหนึ่ง
บ่เข้า
เอาเมือปันพี่ปันน้องกินเนาะ เพิ่นเทเถียงนา เทพื้นเถียงนา มื้อนี้ก็เลยเอิ้นพี่เอิ้นน้องมา อาหารเที่ยงก็สิเอาปลาบึกครับ ไปลาบปันพี่น้องกิน
ปลานิลวะ
เออ ปลานิลจูน้อยอะ มันสิรอดมองอันนี้มันห่าง
มอง 16 พุ้นเนาะ มันค่ามันก็ต้อง 3 กิโลพุ้นแหล้วเนาะ 2 โลกว่า 3 กิโลพุ้นแหละ โอ้ย พุ่นเด่นพุ่น ไปแล้วเด่น
แกะมาเลยไอ้
เอา ถืกแล้ว ปลาบึกใหญ่ถืกแล้ว
ตีนมัน
โอ้
โอ้ ดึงมองไปเลย
ตีนมันอย่าพึ่งอันนั้นไหล
โอ้ พุ่นละ บุ้นเลย พุ่นวะวะเลย เอา ตัวใหญ่ส่ำใด
โอ้โห
มันสองตัววุฒนี่มัน
โอ้ พุ่นเห็นโตแล้ว
เอาละ โอ้ ทีนี้เอาละ
สองตัวเลย ปอ
โอ้ย ได้การแล้ว
โอ้
ระวังไปมันสิลากมึง
หางมันเด้อพุทธเด้อ จับเงา
โอ้ งวดนั้นมันเกือบใส่
โอ้ สองตัวพุ่นอยู่นี่หั่น
สองตัว
งวดนั้นมันเกือบใส่หำค่อยได้งวดนั้น
ระวังได้อีกเฮ้ย ปอ
ระวังได้ มัน
โตละ 6-7 โล
เอาละ เอาละ ขึ้นมาโลดบาทนี่
<laughs> เอาตัวเดียวพี่น้อง ถืกสองตัว เอาตัวเดียว
ปล่อยตัวนี้หมอปล่อยมัน
เอาอุ้ย
เออ ปล่อยบักน้อยหั่น เอาบักใหญ่ๆ หั่น
เอาตัวใหญ่
ใหญ่ก็เอา
ตัวใหญ่ไปลาบ
ละช่วง
โอ้ ตัวใหญ่ 8 กิโล ตัวใหญ่
เอาบัก
7-8 โลพุ้นนะ
เอาบักนั้นปล่อยมันหมอ บักนั้น
บักใหญ่หั่นเนาะ
เออ เอาบักน้อย
เอาบักนี้บ่
เออ เออ
เอาดึงขึ้นไป
สิพอกินบ่
โอ้ พอ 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 พอ
เอาหลายๆ มันบ่แซ่บ
เออ
ได้
เอาจับเอาขึ้นซะก่อน ให้มัน
นี่เด้ ซัวซะก่อน ถืกมองเดียวสองตัวเลยวะ
เอาตัวนั้นปล่อยมันซะก่อนหมอ ปล่อยมัน
ปล่อยบ่ได้
มันคือพันเดี๋ยวพี่
ต้องมาตำเนื้อ เนื้อมันขึ้นมา
เออ มันตำทางนอก
เออ มันมาทางนอกเนาะ
เออ มันมาทางนอก
ตีนมันไป ปีนตีนไป
พุ่น วุ่นวะวะอยู่พุ่น เด่น มองป้อมมองพุ่นเด่น
ตัวใหญ่อะนะ ตัวใหม่ตัวแรกอะนะ ตัวที่
โอ้ย ปลาบึกเฮ้ย
ปลาบึกเฮ้ย
ปลาบึกอะตัวบ่ใหญ่โล
สองตัวหุ่นบาทเอ็ดแล้วสิปกได้
ปลาบึกน้อย บ่เอาพี่น้อง ปลาบึกตัวมันน้อย
เออ สิปลดได้
ตัวละโลปลาย
เอาไปหากินน้อย
ลากมอง 16 นี่สาเนาะ ว่าสิเอาปลานิลเนาะ เอาปลานิลตัวใหญ่ๆ แต่บ่คือดอกพี่น้อง มันถืกก็ถืกปลาบึกไปซั่น ปลาบึกก็ตัวบ่ใหญ่ก็ได้ปล่อยมัน กำลังลากเข้ามาครับ ลุ้นนำกันสิได้บ่ปลานิล คันปลานิลถืกมอง 16 ก็ประมาณจักเกือบ 3 กิโล หรือ 3 กิโลพุ้นแหละพี่น้อง 2 กิโลนี่น่าจะรอด ต้อง 3 กิโล กำลังพี่น้อง กำลัง ฟ้าว ฟ้าว จังนั้นมันรอด เออ
ปลาบึก
โอ้ ได้แล้วครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่พี่น้อง เกือบรอด เกือบรอดเนาะ ปลานิลตัวนี้บ่ฮอดโล มันแปลกคาบสงสัยมันปาก เอา
กินอยู่
ปากมันพัน
ปลาบึกมันตาย
ปลดปลาบึกซะก่อนเนาะ
พุ่นปลาบึกตัวนั้นก็
ตีน โอ้ ตีนมันลอย
โลปลาย
แล้ว
โอ้ย แล้วมี
ตานั่นนะ ปลาบึกอีกแล้วนี่
โอ้
ตึงตึงมาอยู่
แม่นตัวเก่าๆ นะ
โอ้ อย่าเพิ่งดึงอันนั้นเลย อย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึง ตีนมันลอย
ป้อมอย่าเพิ่งดึงนะหมอ ป้อม
ดึงได้ละป้อม
หมอพุดลงไป
โอ้ มันยังบ่คือ
คือโต
สูตรมาเลย ตำซุ่มขึ้นยานี่
เหยียบตีนไว้เลยวะ
เหยียบตีนไว้ค่อย
<laughs>
มันเป็นลุมเป็นลุมอยู่ใกล้เด่นเนาะแล้วมันลุมเจอกัน
ปลานิลยังว่าปลานิลมันจะเอ็ดหลุมอยู่
อ๋อพูดอะฟดบกบกพูดอะ มันแม่นฟดอีหยังเลย
แม่นแหละมันมาที่ถือมัน
เรือปลาบึกอีกสองที่บักซีอยู่
มีแต่ปลาตัวบ่อยากบ่อยากได้ โอ้ ปลาเคิ่งตัวนั้นก็เริ่มใหญ่แล้ว
โอ้ ปลากดเด้ ปลากดเด้ อย่าว่าจับหางเด้
เจ้าเอามาปล่อยตัวใหญ่ดาวปอง
เอ้ย บ่ใหญ่แล้ว ส่ำฟุตมือส่ำมือนี่เลย
เอาปลาเข้ารอบมันอ๋อ
เออ
หนังมันบ่สากคือปลาบึกเด้เจ้านี่
จับหางไว้หมอมึง
โอ้ จับบ่ได้เด้ตัวนี้
โอ้ คางกระไตเริ่มทำงานแล้ว
บ่เชื่อสั่งมากินเด้อพุทธ วิตามินชุดละสอง มันติดเป็นเบิดทุกตัว
โดยว่าจากนั้นเลยหกตัวแล้วจะปล่อย
แกงที่บ่ได้ปลา
โอ้ ดึงพรวดๆ เลย
เอา ปลาติดมันละวะ มองจอดบัดนี้นะ
มันบ่ได้นั่นได้หมอย มันสิหยุดรถแบบนั้นนี่
ปลาบึกหั่นแหละ
โอ้ เดี๋ยวไม่งั้นบ่ได้กินเก็บมันดอก
บ่ได้เก็บ
เรือจะโต
เห็น ต้องเหลือแหละ
สะ
สักสามตัวนี่ก็ยังไคเด้ อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไอ้ดิ
เอา
ต้องปาดจุดๆ
เออ พูดเลยนาย รอดเว้ย
โอ้ย ปลาอย่างเนาะ
ปลานิล ปลานิล ปลานิล
โอ้ ขึ้น ขึ้น โตไป โตไป ไป
ปลานิล มันบ่สิแห้งกว่าบาดนี่ มันต่ำค่อยๆ ตึ๊ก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 นะ
ไม่ มันสิตาย
ปลานิลแน่นอนตัวเดียว
โอ้ย มือกูหมุน
ปลาตัวนั้นไม่ มันสิตายตัว
ย่านอยู่เด้
ไป
โอ้
ลากพอมองเลย
น้อยมันกระถ่ายมันตัวก็สิตาย
เดี๋ยวเป่าอะ เป่าใส่ปากแล้วมันก็
ขึ้นเด้อ
เออ
เอาดึงขึ้นเลย อุ้ย ป๋อง
โอ้ มันสิบ่ได้ไปครัวซะบ่ปะ หั่น เอาอีกแล้ว ปลาหยัง
ปลานิล
ปลานิลเว้ย
โอ้ย บ่แม่น
ปลาหยัง
หางมันมื่น เฮ้ย เด่นจ้ะ
ลากมันสิหลุดดิ
บ่หลุด บ่หลุด มัน
ใหญ่
เบิ่ง เบิ่ง ขนาดเอา
โอ้ย ปลานี่
โอ้ย อยากตายอยู่
หมอนั่นเนาะ
มาปลาปลดออก เอาหัวออกนั่น
เอา ลุ่มเลย ลุ่มเลย มันอันนั้นอยู่ มันลมมันเข้าท้องมันตัวนั้น เมนูพี่น้อง เมนูปลาบึกมื้อนี้เอ็ดลวก ลวกจิ้มเนาะ น้ำจิ้ม อันนี้ต้ม ต้มได้หม้อหนึ่ง
เขาไปซื้ออันนั้น ผักอุ้ยสน ผักอุ้ยสนเนาะ
ผักกินกับ
เอ้า ลืมบอกให้เขาไปฮ้องอุ้ยกิ่งเนาะ
โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้องครับ พุ้นน่ะ ตอนใหญ่ๆ เลยเด้ ตอนใหญ่ๆ เป็นตาสวย เป็นตาแซ่บ อันนี้ลาบพี่น้อง ลาบปลาบึกพี่น้อง อุดมสมบูรณ์
พริกนะแม่ ปลา
อุดมสมบูรณ์
เดี๋ยว ปลา
เผาปลา
เดี๋ยว บัดนี้
เผาปลานิล
เป็นมะเร็ง
โอ้ เป็นมะเร็งอีหลี
อุ้ย พอดี
โอ้ สุดยอด สุดยอด
ปลาค่อพี่น้อง
เจ้า
ปลาค่อ
ในพริกก็มี
ค่อปลานิล ปลานิลสองตัวลากมองมาได้เนาะ อันนี้ปลาค่อเพิ่นเอามาจากนาครับ เอามาจากนา ปลา มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เป็นตาสะออนขนาดเลย แซ่บๆ ครับพี่น้อง
เอาไปจังเลยสะไปอุ้ยหาอุจิ